ขอต้อนรับสู่ช่องเฮงรายวันนะครับ ก็จะเข้าในช่วงหวยหุ้นเช้านะครับนี่แค่อีเช้านะครับ รูด3กับ9นะครับ2ตัวก็จะมี2 3กับ9 8นะครับเน้นอัดที่90นะครับเลข3ตัวให้มาก็จะเป็น973นะครับ ของวันที่20ธันวาคมนี้นะครับวันนี้นี่เองนะครับถ้าเห็นคลิปนี้ก็แสดงว่าวันนี้ถูกต้องแล้วครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นหุ้นจีนเช้านะครับรูท5กับ7นะครับ2ตัวก็จะมี51กับ73นะครับอาจเน้นที่67เลข3ตัวที่ให้มาก็จะมี167นะครับผม ต่อไปก็จะเป็นลาวทีวีนะครับรูด1กับ3นะครับ2ตัวก็จะมี1934อาจเน้นที่23เลข3ตัวที่ให้มาก็จะเป็น593นะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่รับชมไม่ทันก็สามารถกดหยุดวิดีโอแล้วก็ดูโพยได้ตามหน้าจอของเรานั่นเอง แต่ถ้าจะเลือกซื้อหวยก็ผมจะปักหมุดไว้ให้อยู่ที่คอมเมนต์นะครับก็สามารถคลิกเข้าไปแล้วก็สมัครสมาชิกได้ทันที ต่อไปก็จะเป็นห้างเสงเช้านะครับรูด2กับ1นะครับเลข2ตัวที่ให้มาก็จะมี2714อาจเน้นที่91นะครับ3ตัวที่ให้มาก็จะมี192นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหวยหุ้นและก็หวยต่างประเทศนะครับของช่องเฮงรายวันสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับจะมีการมาให้โพยหวยในทุกๆวันแบบนี้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ